ทีนี้เขียน password หกตัวไม่ต้องให้ใครเห็นนะครับ ปิดไว้อย่าให้ใครเห็นนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมเขียนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากเก็บปากกาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม password ของแต่ละคนก็จะมีตัวเลขที่ ต่างกันอยู่แล้วนะครับผม และตอนนี้ครับ นี่คือเรื่องที่พิสูจน์ว่า ผมสามารถรู้รหัส password โทรศัพท์ของพี่ผู้หญิงท่านนี้ได้จริงๆครับ คุณพี่ผู้หญิงครับ password โทรศัพท์ของพี่ผู้หญิง ตัวเลขคือตัวอะไรบ้างครับ
สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง ทุกท่านครับ สองหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่งโชว์เลยครับ ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ผู้หญิงท่านนี้นะครับผม อ่า งวดนี้แหละครับผม มาแน่นอนครับผม งวดนี้กองสลากพลัสครับผมซื้อเลยครับ นี่แหละครับ ออกแน่นอนครับงวดนี้ อันนี้ผมให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม อ่า กระดาษใบนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ผู้หญิงท่านนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับผม